จิ้นตี้เฮาลาบไว้เอาใส่ลงไปเลย ผัดจิ้นจ๋นน้ำมันออกมาอย่างอี้แล้วนะครับ เอาละ บอกแม่กิ๊บ
เจ้า
คนหื้อเข้ากั๋น เสร็จเรียบร้อย คั่วหมูใส่พริกลาบ คั่วพริกลาบใส่หมู สูตรง่ายๆ นะครับเนาะ คือบ่กิ๋นหมูเอาเนื้อแตนได้นะ
เจ้า
มาครับ มาครับ มา
เจ้า
ลาบแถมแล้ว เสียงมีดกระทบเขียงมันตึงเป๋นเสียงตี้เพราะตี้สุดในโลกแล้วครับเนาะ มาครับผม ลาบแถมแล้วเนาะ เนี่ย โซดา น้ำแข็งเย็นๆ ครับผม เข้าพรรษาเนาะครับเนาะ
สาดๆ ไปเลยเนาะ
โซดากับกรูได้
สับสา สับสา
วันนี้เฮาจะเยียะเมนูคั่วจิ้นใส่พริกลาบนะครับเนาะ จิ้นคั่วพริกลาบครับ จะเป๋นจิ้นหมู จิ้นงัว จิ้นควายได้หมดนะครับเนอะ จิ้นไก่ จิ้นป๋าก็ได้นะครับ ลาบจิ้นไว้ก่อน อันนี้เป๋นจิ้นเหลือๆ นะครับเนาะ ในตู้เย็น เป๋นจิ้นหมูครับ ถ้ามีจิ้นงัวก็เอาจิ้นงัวเนาะ
แม่น ถ้าใผมักอะหยังก็ใส่อันนั้นได้เนาะ
ใจ้ครับผม จิ้นหมูแต่ว่าเป๋นเลือดงัวนะ
<laughs>
เพราะว่าจิ้นงัวมีน้อยครับ ตี้เหลือในตู้เย็นนะ อ๋อ จิ้นหมูมีนักก็เลยเอาจิ้นหมูมาลาบ แล้วก็เลือดหมูบ่มี มีเลือดงัวนะครับเนาะ
อ๋อ
เหลือจากเมนูอื่นๆ ตี้เฮาเยียะไว้เนาะ
แม่นเจ้า
ก็จะเอามาลาบก่อนครับ กำเมืองเฮาฮ้องว่าลาบนะครับ ภาษาไทยก็ฮ้องว่าสับนะครับเนาะ บ่ถ้าใส่ครัวใน บ่ถ้าใส่เพี้ยใส่ดีหยังสักอย่างนะครับ เอาแต่จิ้นเนาะ ลาบไปเลยครับผม ถ่ายรูปเขากัน ลาบจิ้น สับจิ้นได้ตี้แล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลย นี่ครับ เมนูนี้เฮาจะกิ๋นกับข้าวหุงเนาะ คั่วจิ้นก็เหมือนคั่วเนื้อทั่วไปแล้วครับ เหมือนคล้ายๆ กับผัดเผ็ดผัดหยังนะเนาะ บ่ใจ้ครับ คั่วก๋งคั่วกิ้งอย่างนี้นะครับเนาะ กิ๋นกับข้าวหุงก็จะมีไข่ดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะดาวไข่เด้อ ไข่ไก่เอาลงไปดาวเลยครับ ดาวไข่ก็บ่ต้องดาวหื้อผ่อก็ได้นะครับเนาะ เปื้อมันจะเยียะจ๊ากนะครับนี่นะ แตกดุบดับดุบดับเด้อ เอา โอ้ ถนัดนะเมนูจะเยียะเนาะ
แก่นต๋าใผแก่นต๋ามันนะเจ้านะ
ครับ มักยางมะตูมก็ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ มักไหม้ๆ หน่อยก็แล้วแต่ท่านครับผม มีสามแก่นนะครับ แบ่งกั๋นลูกเมียนะครับเนาะ แล้วก็ผม แต่ดาวพอแก่นเดียวพอละ เดี๋ยวจะเอาหมอเป้าฮาวไปขายสวนนะครับเนาะ <laughs> มันดาวไข่ไหม้เห็นไหมเมื่อกี้นะ นะ ประมาณนี้ปอนะฮะ ก็งามอยู่แล้ว ดาวไข่เสร็จแล้ว เหลือน้ำมันไว้น้อยเดียวนะครับเนอะ จากนั้นก็ หอมเตียมครับ เอาลงไปหมี่หื้อหอมๆ เนาะ เนี่ยคล้ายๆ กับลาบคั่วทั่วไปหั้นละครับ แต่เฮาจะบ่ใส่ข้อใน บ่ใส่ดี บ่ใส่เพี้ยนะครับเนาะ
จะจิ๊นล้วนๆ เลยนะเจ้าเนาะ
เอาจะจิ๊นล้วนๆ ครับ คั่วจิ๊นใส่พริกลาบ คั่วพริกลาบใส่จิ๊นนะครับ เมนูนี้นะ เหมาะกับปี้น้องอาตี้อยู่ต่างภาค
แม่นเจ้า
คนกรุงเทพฯ กรุงไทย คนภาคใต้ภาคกลางเนาะครับเนาะ
แม่น
ก็เนี่ยผัดเมนูนี้ใส่พริกลาบ แล้วก็กิ๋นกับข้าวหุงข้าวสวยครับผม กิ๋นกับไข่ดาวได้เลย
แม่น คล้ายๆ กับลาบคั่ว แต่เฮาบ่ต้องใส่หยังเยอะแยะ
ใช่ครับผม มีหอมเตียมเสร็จแล้วก็จิ๊นครับ จิ๊นตี้เฮาลาบไว้ เอาใส่ลงไปเลย คนเมียงฮ้องจิ๊นเนาะ คนภาคกลางก็ฮ้องเนื้อครับ จะเป๋นเนื้อหยังก็ได้นะครับเนาะ รีบคั่วเลยครับ หื้อมันแบบบ่ติดกั๋นเป๋นก้อนนะครับเนาะ เบาไฟหน่อยก็ได้ครับ เมื่อกี้ ผัดเนื้อ คั่วเนื้อหื้อมันบ่ติดกั๋นเป๋นก้อน หื้อมันฝุ่ยๆ ไปเลยครับผม โอ้ แต่อี้ก็หอมแล้วครับเนาะ แม่น หอมหอมเตียม ผัดจิ๊นจ๋นน้ำมันออกมาอย่างอี้แล้วนะครับ จากนั้นแม่กิ๊บก็จะใส่พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ
เจ้า 250 กรัม 80 บาท ค่าส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาท สนใจ๋ก็ตักข้อความหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยนะเจ้า
เยียะลาบเยียะซาเยียะลูบ้านเฮาได้หมดครับผม ยำกบ แม่น ยำไก่ วันนี้เอามาเยียะเป๋นเมนู คั่วจิ๊นใส่พริกลาบ คั่วพริกลาบใส่จิ๊น
บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่นักเลยเนาะ นี่ปอ
แม่กิ๊บมักเผ็ดเหรอ มักเผ็ดนี่ ปอหวาน
เอาละ
นะฮะ คั่วพริกลาบต่อไปเลย เอามาตี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปรุงรส แล้วก็ไปตักไปเสิร์ฟได้เลยครับ
แม่นเจ้า
แต่ว่าเฮาคนเมียงเนาะ
<laughs>
ต๋ามกาดเฮาหาง่ายอยู่ครับเนาะ เลียดครับผม เฮาจะใส่เลียดเพื่อหื้อมันมีสีสันอย่างสักหน่อยครับ
แม่น สีมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะเจ้า ถ้าบ่ใส่ก็ได้นะป้อเนาะ
บ่ใส่ก็ได้ครับผม
ใส่ไปหน่อย
เอานี่ครับ ปอ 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 สีมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับเนาะ
แม่น
เนี่ย มันก็คือลาบคั่วดีๆ นี่เอง
แม่น คือต๋อนเนี้ยคือลาบคั่วเนี่ยเจ้า
ครับผม
แค่เฮามาประยุกต์หื้อมันง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ครับ นี่คือลาบคั่วของคนเมืองเฮาดีๆ นี่เองนะครับ
แม่น
เอาละ บอกเมื่อกี้
เจ้า
เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ เบาไฟได้เลย ปรุงรสเลยครับ นี่ครับ
ปรุงรส ใส่ชูรสเหีย
ตามชอบครับผม ชูรสนะครับเนาะ
แม่น
ผงปรุงรสเหียน้อย
ผงปรุงรส
หน้อยเดียวพอครับ ป๋ายจ๊อน
นี่
น้ำป๋าเหียสักสามเหยาะ
<laughs>
น้ำป๋าสามเหยาะปอแล้วนะครับ เปิดแก๊สก่อน
ฮะ
เปิดแก๊สก่อนนะ ไฟเบาๆ เอาครับ คนสูนส่วนผสมให้เข้ากั๋นแหมรอบเนาะ
เจ้า
จิ้มรสเอาจ๋นจับปากจับเฮาเลย เมื่อกี้ผมกับแม่กิ๊บลองจิ้มรสจ๋นจับปากจับเฮาแล้วเนาะ
แม่นเจ้า
ประมาณนี้ครับ ปอละ ปิดแก๊สเลยครับแม่กิ๊บ โอ้ เสียงซู่ซ่าดีขนาด ดู โอ้โห ใส่พริกเลยครับ
จากนั้นก็จะใส่
ต้นหอมผักป้อมนะครับเนาะ ผักไผ่หอมด่วน ถ้ามีก็เอามาใส่นะฮะ พริกขี้หนูซอยนะครับเนาะ ใส่ไปเลยครับ เพิ่มความเผ็ด โอ้ แม่กิ๊บกั๋วครับ <laughs> กั๋วพริก คนให้เข้ากั๋น เสร็จเรียบร้อย คั่วหมูใส่พริกลาบ คั่วพริกลาบใส่หมู สูตรง่ายๆ นะครับเนาะ คือไปกิ๋นหมูเอาเนื้อแตนได้นะ
เจ้า
เป๋นไดครับ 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 คั่วหมูใส่พริกลาบ น่ากิ๋นก่อ ไป เดี๋ยวเฮาตักไปจิ้มกั๋นเลย เมนูนี้กิ๋นกับข้าวหุงหรือว่าข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับเนาะ จัดเสิร์ฟเลยครับ โอ้ หมูคั่วพริกลาบของเฮาก็เดี๋ยวตักใส่เลยครับ เหยาะข้างๆ นะเมื่อกี้นะ แต่งจานให้สวยงามเลยครับ อื้อหือ หอมน่ากิ๋น โป๊ะไข่ดาวเหียสักหน้อย นี่ เอา ข้าวตองของมักครับ จัดเสิร์ฟไปเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูคั่วพริกลาบ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ไป เดี๋ยวไปจิ้มกั๋นเลยครับ หอมขนาดนะตอนนี้
มาเจ้า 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 มา วันนี้กิ๋นข้าวหุงนะเจ้า
ครับผม เป๋นเมนูตี้ประยุกต์เนาะครับเนาะ
แม่น
เอาไปเยียะกับปี้น้องเฮาอาตางภาคกลางภาคใต้ก็ได้ครับจี้นะ
ดู ขอแคมๆ ให้หน่อยดูเจ้า
ครับผม หมูคั่วพริกลาบครับ แม่กิ๊บ
หมูคั่วพริกลาบ กับข้าว
อุ่นๆ ฮ้อนๆ นะ
ร้อนๆ
ไปได้ครับ ครบรสเหรอ
เหมาะป่ะ
เหมาะเนาะ
หอม หอมพริกลาบแล้วก็หอมเครื่องเทศเนาะ จับไปเลยอะ
ครับ มาครับ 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 เอามาปี้น้อง มาจิ้ม คั่วหมูใส่พริกลาบ คั่วพริกลาบใส่หมูนะครับเนาะ จิ๊นหมูคั่วใส่พริกลาบเต้าอั้นละครับ บ่ใส่เครื่องในนะครับเนาะ เหมาะขนาด หอมพริกลาบครับผม มา ยอด คลุกข้าวหุงนี่นะครับเนาะ คือแล้ว พี่น้องอาต่างภาคต่างจังหวัดมาแอ่วเนาะ กิ๋นลาบดิบลาบแดงได้ครับ คั่วจิ๊นคั่วหมูใส่พริกลาบหื้อเปิ้นกิ๋นนี่ครับ คือ กับหอมเตียม กิ๋นกับไข่ดาวเลยนะครับเนาะ เหมือนกิ๋นกะเพราเลยครับเนาะ แต่ว่าของเฮาจะมีความหอมพริกลาบเหนือครับเนาะ กับไข่ดาวลงตั๋วเลย ผักกับถ้ามีนะครับ เหมือนผักกับลาบอะครับเนาะ มีผักหยังก็มากับครับ บ่าถั่วบ่าแตงเนาะ นี่ผมกับคาวตองของมักครับ กับลาบบ้านเฮาตึงเปิงแล้วคาวตอง ผมใส่พริกแดงไปด้วยนะครับ พริกแดงซอย มันจะมีความหอมความเผ็ดดีเนาะ เหมาะ ผัดหมูใส่พริกลาบครับ เอาไปพี่น้อง จื้อมันเนาะ ลำอะ ถ้ามีครัวลาบครบก็ได้ครับ นี่ก็จิ๊นหมูสับนะครับเนาะ มีพริกลาบเหียตอนนั้น เอามาคั่ว กิ๋นลาบเหนือได้แล้วครับ บ่ว่าอยู่ตี้ไหนต่างประเทศนะครับเนาะ ต่างจังหวัด กรุงเทพฯ กรุงไทยนะครับ กับไข่ดาวแหมตวยเอา โอ้โห เหมาะ คาวตอง ลำครับ เหมาะ ถ้าเหมือนเนี่ยคอนเทนต์นะครับเนาะ ถ้าเหมือนเนี่ยคลิปอะ ปกติผมกิ๋นข้าวหุงนะครับ กิ๋นข้าวหุงข้าวสวยอะ เวลากิ๋นมันคลุก มันเข้าเนื้อก็ครับเนาะ สุดยอด หมดถ้วยหมดจ๊อนเลยครับ ลำ อื้อหือ ยอด